วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เราพบกันเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้ครับน้องมีจับนะฮะคัดๆมาให้เลยนะครับ ก็มีพระปิดตาอยู่สามรุ่นนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีจัมโบ้กนกคลั่งอ่าหรือรุ่นรวยหมื่นล้านนะครับ มีมาหกองค์นะครับ แล้วก็จัมโบ้สองจัมโบ้สองก็มีมาประมาณสิบ สิบ สิบ สิบสององค์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นครับพลาดไม่ได้เลยนะครับอ่ากฐินอ่าปีที่แล้วนะครับ รุ่นสุดท้ายของปีที่แล้วก็เป็นอ่าเศรษฐีเหนือดวงนะครับ วันนี้ก็คัดมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมารับชมพร้อมกันพี่ชายนะครับ วันนี้ก็มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ องค์ ยี่สิบสี่ รายการนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ทาง ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะซึ่งเป็นหมายเลขและเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ทักมาได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ หรือขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ เพื่อตัดสินใจนะครับนะติดต่อน้องได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถ้าน้องไม่รับนะเดี๋ยวน้องติดต่อกลับแน่นอนนะครับนะฮะมีจัดส่งนะฮะปลายทางพี่ชายนะครับด่วน หนึ่งถึงสอง วันถึงเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกกันเลยพี่ รายการแรกมาองค์นี้เลยครับ รุ่นนี้นะครับเป็นอ่ารวยหมื่นล้านนะครับหรือเขาเรียกกันว่าจัมโบ้กระหนกข้างนะครับรายการนี้ครับสวยๆเลย เลขคนเบอร์สามสี่เก้าครับนะปิดแผ่นทองด้านหน้านะครับโรยจีวรหลวงปู่เนื้อเทาผงธูปฮะ รายการนี้สวยๆครับแบ่งปันพี่เบาๆฮะองค์นี้แบ่งปันพี่สองร้อยแปด สองร้อย ห้าสิบบาทพอนะองค์นี้ให้สองร้อยห้าสิบบาทพอได้พิเศษมานะครับต่อมาองค์ที่สองครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานเลขโค้ดเบอร์สามสี่เก้าตะกรุดเงินสองดอก รายการนี้ก็แบ่งปันเท่ากันสองร้อยห้าสิบบาทพี่ชายรายการที่สองนี่ครับ ต่อมารายการที่สามรายการนี้เป็นเนื้อเกสรเนี่ยเนื้อเกสรเข้มพี่ตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลขโค้ดเบอร์สามหนึ่งสามหามเงินหามทองพี่รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปนะครับจะเป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงขาวสมเด็จตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลขค้นเบอร์สามห้าสองฮะ เลขค้นเบอร์สามห้าสองพี่ชายรายการนี้ก็เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการที่ห้ารายการนี้เป็นเนื้อชานหมากครับ รายการนี้เป็นแผ่นทองโดยจีวรแน่นๆครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าห้าองค์นี้ผมขอสองร้อยแปดสิบนะ องค์นี้จีวรแน่นจริงพี่ขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายเนื้อชานหมากครับรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกครับรายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีเลขค้นเบอร์สองแปดหนึ่งครับตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับขอที่สองร้อยห้าสิบบาท รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่หกนะครับสวยๆเลย ต่อมารุ่นต่อไปครับมาเป็นพระปิดตาจัมโบ้พระปิดตาจัมโบ้มาเป็นรายการนี้ฮะรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดเนื้อเทาผงธูปนะครับตะกรุดเงินแท้กำไลข้อมือเงินแท้พี่นะสองอันนะฮะสองดอกเลขค้นเบอร์สามสี่รายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่เจ็ดครับต่อมารายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากนะฮะพี่ดูฮะพี่ดูมวลสารรายการนี้เป็นตะกรุดทองคำแท้นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสี่ด้านหลังโรยเพชรหน้าทั่งฮะ ตะกรุดเงินแท้เนื้อชั้นหมากครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยบาทนะครับองค์นี้ขอที่หกร้อยบาทครับพระปิดตาจัมโบ้สองตะกรุดทองคำฮะ ต่อมาครับรายการที่เก้าครับรายการที่เก้ารายการนี้เป็นเนื้อก้นครกปิดแผ่นทองครับเลข code number หมายเลขสามสิบสามเลขเบิ้ลเลข code number หมายเลขสามสิบสามเลขเบิ้ลครับรายการนี้ฮะ รายการที่เก้าครับขอแบ่งปันให้พี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากตะกรุดเงินแท้ห้าดอกนะครับตะกรุดเงินแท้ห้าดอกเลข code number หมายเลขเก้าสิบหกฮะรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่ชายรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาท่าสะแบงเลข code number หมายเลขเก้าสิบสองด้านหลังนะครับนะฝังตะกรุดเงินห้าดอกนะครับฝังตะกรุดเงินห้าดอกรายการนี้ผมขอแบ่งปันที่พี่ที่สามร้อยนะฮะองค์นี้ผมพิเศษให้สามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่ นะฮะ สิบ เอ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบสอง สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปปิดแผ่นเงินนะครับเลข code number ห้าสิบแปดครับรายการนี้รายการที่สิบสองขอแบ่งปันที่สองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสองนี่ครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับจะพลาดไปไม่ได้เลยกับรายการนี้เนื้อจินดามณีฮะ เลข code number หมายเลขแปดสิบสามด้านหลังโรยเพชรหน้าทั่งครับรายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยนะพี่นะองค์นี้ตะกรุดทองคำนะครับเนื้อจินดามณีขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสามต่อมารายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้ออ่าผงขาวพุทธคุณนี่ครับปิดแผ่นเงินเลข code number สิบเก้าหรือเรียกว่าขาวสมเด็จก็ได้พี่ชายรายการนี้นะครับรายการที่สิบสี่นะครับขอแบ่งปันให้พี่ๆที่สองร้อยสี่สิบบาทนะครับต่อมารายการที่สิบห้ารายการที่สวยเลยพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อว่าน นี่ครับน่าจะเป็นอ่าเนื้อเนื้อเอ้ยเนื้อดินเผาโทษทีพี่เลข code number หมายเลขหนึ่งเนื้อดินเผานะพี่นะอุดมวลสารด้านหลังนี่คือเนื้อดินเผานะฮะแล้วก็ทำผิวโบราณนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่ชายรายการที่สิบห้าต่อมารายการที่หกรายการที่เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์ทำผิวโบราณพี่เลข code number หมายเลขแปดสิบหกครับรายการที่สิบหกรายการนี้ขอสองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนี่ครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกอุดคดนะฮะอุดคดตรงสะดือนี่ครับเลข code number หมายเลขเก้าสิบห้ารายการนี้ก็สองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับรายการนี้เลข code number หมายเลขแปดสิบรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์นะองค์ว่านนะฮะองค์เนื้อว่านร้อยแปดนะครับด้านหลังนี่ฮะองค์นี้ตะกรุดเงินเอาไปพี่นะสามร้อยบาทตะกรุดเงินห้าดอกนะพี่ชายรายการที่สิบแปดครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับมาเป็นรุ่นนะครับเศรษฐีเหนือดวงครับมาองค์นี้องค์แรกเลยรายการนี้ครับสวยๆครับเลข code number หมายเลขสามสิบสองตะกรุดเงินแท้สองฝั่งครับพี่ชายรายการนี้ตะกรุดเงินแท้สองฝั่งเขียนยันด้วยนะเนื้อเทาผงธูปพี่ชายผสมผงฟกาฝากนะครับแร่ลุงนะครับนี่ฮะ โอ้โหนะได้ตะกรุดสองฝั่งพี่ชายนะนี่จะสร้างน้อยฝังพลอยแดงครับรายการนี้ขอสามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเก้า ต่อมารายการที่ยี่สิบเนี่ยฮะมาติดจีวรหลวงปู่เลยด้านหลังฝังเหรียญมาด้วยด้านหลังฝังเหรียญมาด้วยพี่จ๋านี่ครับเลข code number หมายเลขห้าสิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อชมพูนะครับว่านหลังทองติดจีวรนะหลังนี่ฮะ รายการนี้เหรียญนะฮะฝังเหรียญนะเหรียญชื่อว่าเหรียญเศรษฐีเหนือดวงนะครับนี่ฮะรายการนี้เป็นด้วยฝังเหรียญพี่ชายขอสามร้อยห้าสิบบาทเหลืออยู่องค์เดียวนะฮะได้มาเพียงแค่องค์องค์เดียวพี่ฝังเหรียญนะนี่น้ำหนักพอได้เลยนะครับรายการที่ยี่สิบต่อมารายการยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกดำแดงครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งสี่สองนะครับหนึ่งสี่สองรายการนี้ใครรับแจ้งได้พี่ชายสองร้อยบาทพร้อมจะส่งฟรีฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสองครับรายการที่สวยๆเลยพี่ชายเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดแปดครับรายการที่สวยๆนะครับเนื้อขาวพุทธคุณนะฮะนับแบงค์พันหลังฝังพลอยเขียวครับโอ้นี่ฮะติดจีวรหลวงปู่ด้วยนะรายการที่ยี่สิบสองนี่ครับรายการนี้ก็ขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนี่ฮะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการที่ยี่สิบสามครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งหกหกครับรายการที่การยี่สิบสามเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งหกหกครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณปิดแผ่นทองคำเปลวแท้กิมซัว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยฮะแล่ลุงหลังฝังพลอยนี่ครับนี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหกหกรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ยี่สิบสาม ต่อมารายการยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่ก็สวยในพี่ชายรายการนี้ครับเป็นเนื้อขาวพุทธคุณนับแบงค์พันหลังฝังพลอยเขียวครับรายการนี้เลขค้นเบอร์แปดสิบเจ็ดครับรายการนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายนะฮะจัดให้กันสวยๆกันเลยนะครับสำหรับนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบสี่รายการนะครับลองเลือกชมดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณที่พี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ